ขอนอบน้อม แด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์ สาวกผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ ตามพระธรรมคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น วันนี้ เป็นวันศุกร์ ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด เวลาตีสี่สี่สิบนาที เวลา เป็นสิ่งสำคัญ ชีวิตคนที่เกิดมา เวลามีแต่เดินหน้า ไม่ย้อนถอยหลัง จึงกล่าวว่าเวลานี้เป็นสิ่งสำคัญ มีพุทธภาษิต ที่ท่านกล่าวว่า เวลากลืนกิน สรรพสัตว์ พร้อมทั้งตัวของมันเอง ช่างจึงเน้นย้ำ ให้ให้ความสำคัญต่อเวลา ใช้เวลาแต่ละวินาที ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อชีวิต ตอนเป็นสมณเณร เป็นเด็กน้อยๆ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านมักจะ เน้นย้ำเตือนเรื่องเวลาอยู่เสมอๆ ให้เห็นคุณค่าของเวลา ให้ใช้เวลาที่ผ่านแต่ละวินาทีให้เกิดประโยชน์สูงสุด สมัยนั้น ถึงกับตั้งตารางเวลา ในการใช้ แต่ละวันละวัน จะตื่น จำวัด เวลาเท่าไหร่ จะใช้เวลากี่นาที ในการบริหารจัดการกิจส่วนตน เวลานัดหมายในที่ประชุมเวลาเท่าไหร่ เสร็จแล้วทำอะไร กำหนดเวลาไว้จนกระทั่ง เข้าจำวัด จะทำตารางเวลาชีวิตแต่ละวัน ภายในสัปดาห์นี้ เราจะทำประโยชน์อะไร เราจะท่องมนต์จากหนังสือ จบขนาดไหน เดือนนี้ เราจะท่องหนังสือ ให้จบ ถึงไหนกี่เล่ม ปีนี้ จะสอบให้จบ ไม่ให้ตก ถึงนักธรรมชั้นตรีชั้นโทชั้นเอกอะไรอย่างนี้เป็นต้น ก็จะกำหนดตารางเวลาให้กับตนเอง และนิสัยอย่างนั้น มันก็ติดมาจนถึงปัจจุบัน จะมีตารางการทำงาน ซึ่งสามารถย้อนดูได้ เป็นปี เป็นหลายๆปี หรือเป็นสิบปี ก็สามารถย้อนดูได้ แล้วก็เกิดผลดี ชีวิต ที่ก้าวไปข้างหน้า คล้ายๆกับเรือ ที่มีหางเสือ มีเข็มทิศ ติดประจำอยู่ สิ่งที่ตั้งเป้าหมายไว้ มักจะไม่เกิดความผิดพลาด ต่อมา ได้ไปอยู่กับพวกฝรั่งมังค่า ที่ประเทศอังกฤษ เขายิ่งย้ำเตือนเรื่องเวลา ก็ได้ แนวความคิดหรือวัฒนธรรมอย่างนั้น นำมาปรับใช้ เข้าไปอีก โดยส่วนตน จะให้ความสำคัญในเรื่องเวลา ถ้าหาก มีการนัดหมาย จะถึงก่อนเวลา น้อยครั้งมาก หรือนับครั้งได้ ที่จะถึงทีหลัง โดยเฉพาะ เกี่ยวกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ จะให้ความเคารพ กับองค์ท่านมากๆ ถ้าลงมาแล้วเห็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่าน อยู่แล้ว รู้สึกว่า เป็นความ เป็นความผิด เป็นความน่าขายหน้า เป็นสิ่งที่ควรได้รับการตำหนิ จึง ไม่ทำอย่างนั้น ในวัฒนธรรมของกลุ่มชนบางกลุ่ม ผู้ที่เป็น ประธาน จะถึงในบริเวณสถานที่ เป็นคนสุดท้าย เพราะว่าให้เกิดความพร้อม แล้วกำหนดหมายสามารถที่จะลันไปได้ อันนั้นคือคือต้องมาสุดท้าย มักจะไม่มาก่อน พอมาก่อนแล้วทำให้ คนอื่นๆเกิดความ อึดอัด อันนี้พูดถึงเรื่องเวลา แต่ถ้าหากเรายังคิดอะไรสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ อันนี้เป็นสาเหตุหนึ่ง ที่ทำให้สังคมประเทศชาติ ขาดความเจริญก้าวหน้า นับตั้งแต่ตัวของเราเองขึ้นไป ดูประเทศที่เขามีความเจริญ เขาให้ความสำคัญต่อเวลา แล้วก็ฝึก ความรับผิดชอบนี้ ตั้งแต่เป็นเด็ก ตั้งแต่ในครอบครัว ไป โรงเรียน สถานศึกษา จนกระทั่งถึงการทำงาน ก็เน้นเรื่องเวลามาก ประเทศที่ พัฒนาช้า คนในชาติ ไม่ให้ความสำคัญ เวลา รวมถึงกฎระเบียบ กติกามารยาทต่างๆ นี่พูดให้ท่านทั้งหลาย ฟัง ฟังเพื่อพิจารณา พิจารณาในแง่ของความเป็นจริง เพื่อจะเป็นประโยชน์ในการปรับใช้ ในชีวิต ของตน เป็นการเสริมสร้างพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเอง ในเรื่องของความรับผิดชอบ เคยพูดให้ฟัง เรารู้เนื้อรู้ตัวตื่นขึ้นมา เรามีความรับผิดชอบอะไรบ้าง ลำดับแรกเลยที่ ที่หลับที่นอน พระเณรก็เรียกว่าสถานที่จำวัด เราได้เก็บที่นอนไหม ผ้าห่มได้พับไหม หมอน ได้วางเป็นที่เป็นทางไหม พับผ้าห่ม พับเอามุมทั้งสี่ มาอยู่รวมกัน คือพับให้เรียบร้อยวางให้เรียบร้อยหรือไม่ อันนี้ถาม ตนเอง ถ้าหากเราทำ นั้น เราทำสำเร็จเป็นหนึ่งอย่างแล้ว คือให้มีความละเอียด ทางเท้าถนนมีให้เดิน เราก็ต้องเดินบนทางเท้า บ้านเราทางเท้ากลายเป็น สถานที่มาจับจอง ทำ กิจของตนซึ่งเป็นของส่วนรวม ที่วางรองเท้า เพื่อให้เป็นระเบียบ เสียเงินเสียทอง เอามาทำเพื่อให้วางรองเท้า ตอนนี้ญาติโยมที่วัดเรา โยมที่มาประจำก็จะวางรองเท้ากันเรียบร้อย เพราะ ได้พูด โยมก็ทำตาม ก็เกิดความเรียบร้อย เดิน มาถึง ถอดรองเท้าออก หยิบขึ้นไปวาง เรื่องง่ายมากเลย แต่ถ้าต่างคนต่างมาต่างจอดตามอำเภอใจ ก็นึกถึงภาพดู ว่ามันจะเกิดความ ไม่เป็นระเบียบขนาดไหน เราก็วางรองเท้า อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆ เป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้าม แม้แต่การปฏิบัติ ครั้งท่านจะบอกว่า อะไรที่มันรกหูรกตาก็มองข้ามข้ามมันไปบ้าง อันนั้นมันก็ถูกต้อง มันก็ดี แต่โดยส่วนรวมแล้วมันไม่ดี ก็เคยมาทบทวน ตนเองอยู่เหมือนกันว่า ถ้าเรามองมองข้ามไป เดินไปอะไรมันจะรกหูรกตาก็ปล่อยผ่านมันไป ขยะมันจะทิ้งอยู่ บนถนนหนทาง ก็มองข้ามมันไปปล่อยวาง อะไรมันจะไม่เรียบร้อย พระเณร ทำอะไรไม่เคารพกฎระเบียบตามอำเภอใจปล่อยมันไป มันก็ดี แต่ไม่ดี แต่ต่อส่วนรวม เคยอ่านธรรมะของหลวงพ่อชาสุภัทโท มีพระรูปหนึ่ง ได้รับมอบ กุฏิที่พัก ท่านก็อยู่กุฏินั้นไป ต่อมาหลังคากุฏิรั่ว น้ำหยดลง ท่านก็ขยับไปนั่งที่น้ำไม่ไม่โดนตัว ขยับไปขยับมาอยู่อย่างนั้น ไม่คิดที่จะทำซ่อมอุดรูรั่วของหลังคา บอกว่าหลวงพ่อ สอนให้ปล่อยวาง ฉะนั้น ก็ วางเฉยเสีย ไม่ต้องจัดต้องทำ ความทราบไปถึง หลวงพ่อชา ท่านก็บอกว่าการปล่อยวางอย่างนั้น เหมือนกับการปล่อยวางแบบวัวแบบควาย คือไม่รู้จักอะไรเลย เหมือนสังขารร่างกายของเรา มันแข็งแรง สมบูรณ์ดี วันหนึ่งมันมีปัญหาเจ็บไข้ได้ป่วย เป็นอะไรขึ้นมา ปล่อยวาง คือช่างมัน ไม่ต้องดูแลไม่ต้องรักษา มันก็ไม่ใช่ มันก็จะตายไวขึ้น เราอยู่ในบ้านเรือน หลังคาจะรั่วปลวกจะขึ้น พื้นจะพัง เสาจะเอ็น ก็ปล่อยวาง ไม่ช้าไม่นาน บ้านหลังนั้นมันก็พัง แต่ถ้าเราเห็นจุดบกพร่อง เรารีบอุดรีบทำเสีย บ้านนั้นก็อยู่ได้นาน เป็นสมภารเจ้าวัด มีหน้าที่ในการอบรม ในการดูแลความเป็นอยู่ของบุคคลในวัด พระเณร คนวัดจะทำอะไร ถ้าไปปล่อยวาง มันจะกินเหล้าสูบบุหรี่ เสพยาเสพติด ทำอะไรที่มันนอกลู่นอกทางจากธรรมวินัย ก็ปล่อยวาง เป็นเรื่องของสัตว์โลก เป็นกรรมของสัตว์โลก ไม่ช้าไม่นานความชิบหาย ก็ย่อมจะมาเยือน อันนั้นมันไม่ใช่ ฉะนั้นจึงต้องมีการเตือนสติ การบอกการกล่าว เพื่อที่จะรักษาองค์กร รักษาวัดวาอาราม รักษาพระศาสนา คอยย้ำคอยเตือน คอยสะกิดกัน อันนี้ก็ฝากเราท่านทั้งหลาย ช่วยกันพิจารณา ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ เมื่อประโยชน์เกิดขึ้นแล้ว เราทุกคนทุกรูป ศาสนิก ผู้นับถือพุทธศาสนา เรียกว่าพุทธศาสนิก ก็ย่อมได้รับประโยชน์ วัดวาอารามเจริญรุ่งเรือง พระศาสนาเจริญรุ่งเรืองตั้งมั่น เป็นประโยชน์กับเราในปัจจุบัน แล้วก็จะเป็นประโยชน์ต่ออนุชนรุ่นหลังสืบต่อไป จึงขอฝากท่านทั้งหลาย พิจารณา ปรับ เพื่อประโยชน์ส่วนรวม เพื่อประโยชน์ของตน เพื่อความเจริญของพระศาสนา ก็ถือว่าจะเป็นบุญเป็นกุศล เป็นการทำประโยชน์ให้กับสังคม สืบต่อไป
เวลาสุขชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลาย จงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกัน จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด กตังปุญญังพลังไมหัง สัพเพภาคีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งสิ้นนั้น จงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญ อันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนั้นเถิด